ถ้าพูดถึงเลนส์ telephoto ที่สำหรับใช้งานกับกล้อง Sony ที่เป็น Full Frame นะครับผมเชื่อว่าหลาย ๆ ท่านน่าจะนึกถึงเลนส์ที่เป็นเลนส์ตระกูล G หรือไม่ก็ตัว G Master ซึ่งวันนี้นะครับเดี๋ยวนะเบิร์ตจะมาแนะนำเลนส์ telephoto รุ่นใหม่ล่าสุดจากทาง Sigma อย่าง Sigma 100 400 F5 ถึง 6.3 DG DN ที่ออกแบบมาสำหรับกล้อง Mirrorless Full Frame ทั้งที่เป็น Sony E-mount แล้วก็ Mirrorless Full Frame ที่เป็น L-mount สำหรับ 100 400 ตัวนี้นะครับออกแบบมาสำหรับกล้อง mirrorless โดยตรงเลยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครจะนำไปใช้งานกับกล้อง mirrorless นะครับผมไม่ว่าจะ Sony ก็ดี หรือจะเป็นกล้อง mirrorless จากทาง Panasonic เองก็ดีนะครับผมสามารถที่จะนำไปใช้งานได้ทันทีนะครับผมไม่จำเป็นจะต้องต่อผ่านอะแดปเตอร์ใดๆทั้งสิ้น มีขนาดที่ค่อนข้างที่จะ compact ขึ้น แล้วก็มีน้ำหนักอยู่แค่ประมาณ1โลต้นๆนะครับไม่เกิน1โล2นะครับถือว่ามีการปรับเรื่องน้ำหนักให้มัน balance ยิ่งขึ้นเมื่อนำไปใช้งานกับกล้อง mirrorless นะครับผมเนื่องจากว่ากล้อง mirrorless ส่วนใหญ่เนี่ยนะมันจะมีขนาดที่ค่อนข้างที่จะเล็กนะครับพอเรานำมาประกบกับเลนส์ telephoto เนี่ยถ้าเราใช้งานไปนานๆเนี่ยมันจะมีอาการที่ว่าเริ่มมีการเมื่อยล้านั่นเองเวลาที่เราถือใช้งาน ตัวกระบอกเลนส์นะครับผมจะมีสวิตช์ต่างๆ มากมายเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นสวิตช์ล็อกนะครับสวิตช์ล็อกเนี่ยจะอยู่ตรงบริเวณ 100 มิลด้วยกันนะครับผมที่นาเบิร์ตเคยลองใช้งานทั้งตัว 24-70 Art นะครับผมแล้วก็ตัว 100 400 มิลตัวนี้เนี่ยนะถ้าเรากดสวิตช์ล็อกเอาไว้เนี่ยนะครับกระบอกซูมมันจะไม่ขยับไปไหนนะครับแต่ถ้าสมมติเราหมุนไปที่ระยะ 400 แล้วเรากดล็อกเอาไว้เนี่ยนะมันยังหมุนได้อยู่นะครับผมอันนี้นาเบิร์ตเข้าใจว่าเขาจะไว้สำหรับในการที่จะล็อกในช่วงต้นที่ระยะ 100 นั่นเอง นอกเหนือจากสวิตช์ล็อกแล้วนะครับ ยังมีสวิตช์สำหรับในการตั้งปุ่ม custom นะครับผม โดยที่ว่าถ้าเป็นกล้อง Sony เนี่ยส่วนมากจะใช้ในการ custom เป็นในส่วนของตัว IAF นั่นเอง สวิตช์ AF สวิตช์ Manual Focus นะครับ รวมถึงสวิตช์ในส่วนของตัวระบบกันสั่นก็มีในเลนส์ให้ด้วยเช่นกัน ที่ระยะเลนส์ก็จะมีตัวสเกลบอกอย่างชัดเจนเลยก็คือ 100 200 นะครับผมรวมไปถึง 400 นั่นเอง การซูมนะครับจะเป็นการซูมแบบกระบอกยืดออกมานะครับผม โดยที่ว่าพอมันยืดเนี่ยนะมันก็ยืดในระดับหนึ่งนะ มันอาจจะไม่ได้ยืดแบบยาวจนเกินไป และที่ท้ายเลนส์รองรับการใช้งานในส่วนตัว Tele Converter ด้วยเช่นกันนะ โฟกัสไวไหมโฟกัสเร็วไหมนะครับผมซึ่งอันนี้นะเบิร์ตก็ได้มีโอกาสที่จะไป test มาให้ดูเช่นกันแต่ที่ระยะ100 มิลถ้าสภาพแสงปกติเนี่ยจิ้มโฟกัสก็เข้านะครับผมคือถ้ามันเจอสภาวะที่แบบ contrast ที่แบบมันแตกต่างกันอย่างชัดเจนเนี่ยมันยังโฟกัสได้นะครับผมแต่ถ้า มีการโฟกัสตรงบริเวณที่แบบเป็น pattern ที่แบบในลักษณะคล้ายคลึงกันหรือเป็นแบบเป็นพื้นสีเดียวกันเนี่ยมันจะมีการวืดว่ายให้เห็นอยู่บ้างเล็กน้อยที่ระยะ 400 เนี่ยโฟกัสได้ไวในระดับหนึ่งนะครับคำว่าระดับหนึ่งเนี่ยต้องบอกก่อนนะว่าสภาพแสงก็มีผลนะครับผมตัวขนาดของ subject ที่เราโฟกัสเนี่ยก็มีผลเช่นกันนะครับผมถ้า subject มันมีขนาดที่เล็กจนเกินไปนะครับผมบางทีเนี่ยมันจะมีอาการวืดว่าแบบโฟกัสกระชากแบบฟึบฟึบอะไรแบบนี้ถ้าแสงดีโฟกัสที่ค่อนข้างที่จะไว้ใจได้เลยทีเดียวนะครับผมสำหรับตัวโฟกัสเจ้าตัว Sigma 100-400 FE ตัวนี้ อีกฟีเจอร์หนึ่งที่เราจะนิยมใช้งานกันบนกล้อง Sony นะครับผมก็จะเป็นในส่วนตัว IAF นะครับผมโดยเฉพาะ IAF เนี่ยในกล้อง Sony เราจะเลือกได้ทั้ง Animal นะครับผมแล้วก็ Human ทางที่ทาง Sigma ปล่อยมาให้ดูนะครับผมซึ่งเป็นคลิปที่เป็นการใช้ IAF ในการ tracking ที่เป็นแบบในลักษณะ Human นะครับผมจะเห็นว่านะครับผมค่อนข้างที่จะเกาะแน่นหนึบเลยทีเดียวนะครับผมซึ่งต้องบอกเลยว่าโดยธรรมชาติถ้าเป็นเลนส์ telephoto เนี่ยบางคนอาจจะคิดว่าโฟกัสมันอาจจะไม่ได้รวดเร็วเหมือนเลนส์ในช่วง wide หรือช่วง normal นะครับผมแต่ดูจากคลิปนี้แล้วน่าจะตอบโจทย์ให้กับเพื่อนๆได้แหละได้เป็นอย่างดีเลยว่าเฮ้ยมันสามารถที่จะนำไปใช้งานได้ไม่ว่าจะถ่าย portrait ก็ดีถ่ายสปอร์ตก็ดีหรือถ่าย wildlife ก็ได้เช่นกัน ต้องบอกว่าเลนส์ตัวนี้มีระบบกันสั่นที่ตัวเลนส์ติดมาให้ด้วยเช่นกันกันได้สูงสุดถึง5 stop ด้วยกันเลยทีเดียวอันนี้เนี่ยนะครับนาเบิร์ตก็ได้ทำการ test ให้ดูว่าเฮ้ยไอระบบกันสั่นที่อยู่ในเลนส์เนี่ยถ้าสมมุติว่าเราเปิดกับปิดเนี่ยมันจะมีข้อแตกต่างกันประมาณไหนนะครับผมอันนี้เนี่ยเริ่มจากแบบปิดก่อนถ้าแบบปิดเนี่ยนะครับจะเห็นได้เลยว่า แม้ว่าตัวกล้องนะครับนาเบิร์ตตั้งอยู่บนขาตั้งกล้องนะครับแล้วลองถ่ายจากตัวจอ LCD ด้านหลังเนี่ยพอเราปิดสวิตช์กันสั่นปุ๊บจะเห็นว่านะครับแค่เราเอามือไปโดนแตะชัตเตอร์เบาๆตัวจอ LCD อ่ะมันจะมีอาการสั่นไหวนะครับมันจะเหมือนแบบว่าโยโยขึ้นมาให้เห็นอย่างชัดเจนเลยทีเดียวพอเราเปิดกันสั่นปุ๊บจะเห็นว่าความนิ่งต่างกันอย่างชัดเจนเลยทีเดียวที่ระยะ 400 มิลเนี่ยบอกเลยว่าเพียงแค่มีลมพัดมาบอกเลยว่าสั่นแน่นอนนะครับต่อให้คุณเปิดกันสั่นมันก็จะสั่นให้คุณเห็นในจอ LCD ก็ดีหรือในช่องมองภาพนั่นเอง นะเบิร์ตจะ test เฉพาะในระยะ 100 มิลกับระยะ 400 มิล ระยะ 100 มิลเนี่ยที่ f กว้างสุดจะอยู่ที่ f5 ใช้งานใช้การได้อย่างสบายๆเลยนะครับผมโดยเฉพาะกลางภาพเนี่ยถือว่าโอเคเลยนะครับผมขอบภาพนะครับถามว่าคมไหมคมแต่ว่ามันอาจจะคมไม่เท่ากลางภาพสักเท่าไหร่นะครับผมแต่ถ้ามองในภาพรวมนะครับผมที่ f กว้างถือว่ายังโอเคอยู่ ความคมที่ระยะ 400 มิลเนี่ยนะครับที่ f กว้างสุดก็คือ f 6.3 เนี่ยนะ กลางภาพโอเคนะครับแต่ขอบภาพเนี่ยด้วยความที่มันเป็นเลนส์ช่วง telephoto ถ้าจุดที่เราโฟกัสนะครับมันอยู่ในระนาบเดียวกัน มันก็จะชัดอยู่ด้วยกันนั่นเอง แต่ถ้ามันอยู่นอกระนาบโฟกัส อย่างเช่นว่ามันขยับออกไปด้านหลังนิดนึง หรือมันขยับเข้ามาข้างหน้านิดหน่อยนะครับ มันจะส่งผลให้ไอ้จุดนั้นอ่ะมันจะมีอาการเรียกว่าเบลอให้เห็นอยู่บ้างเล็กน้อยนั่นเอง แต่ก็ต้องบอกว่ามีให้เห็นอยู่เหมือนกัน ถ้าเราเห็นจากภาพเนี่ยปกติถ้าเป็นช่องสี่เหลี่ยมเนี่ยถ้ามันตรงๆใช่ไหมมันจะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสพอดีเป๊ะบริเวณด้านซ้ายกับด้านขวา จะเห็นว่านะครับผมมันจะเป็นแบบเป็นเว้า เหมือนจะเป็นเว้าเข้าเว้าออกอะไรประมาณนั้น ถ้าในอนาคตที่มีเฟิร์มแวร์ออกมานะครับผมที่รองรับในส่วนตัวโปรไฟล์เลนส์นะครับผมเราก็สามารถที่จะแก้ไขอาการเหล่านี้ได้ผ่านทาง Photoshop ก็ดีหรือในส่วนตัว Lightroom ก็ได้เช่นกัน สำหรับเจ้าตัว Sigma 100-400 ตัวนี้นะครับผมที่ F5 ซึ่งเป็น F กว้างสุดของเขาเนี่ยนะสังเกตได้เลยว่าจะมีอาการขอบมืดในภาพให้เห็นอย่างชัดเจนเลย ถ้าเราเริ่มมีการหรี่ F นะครับผมอาจจะเป็นตั้งแต่ f 5.6 ขึ้นไปนะครับผมจนไปถึงประมาณ f8 เนี่ยนะอาการขอบมืดภายในภาพอ่ะมันก็จะค่อยๆทุเลาลงนะครับผมนะซึ่งอันเนี้ยอย่างมันจะเป็นอาการที่จะคล้ายๆกับในส่วนตัว distortion เช่นกันนะครับผมคือถ้าเราถ่ายไฟ RAW มามีโปรไฟล์เลนเนี่ยเราสามารถที่จะแก้อาการความคลาดเคลื่อนตรงนี้ได้เช่นกัน เรื่องแรกเลยก็คือในส่วนตัว Tripod Collar Sigma 100-400 ตัวนี้เนี่ยนะครับผมมันจะไม่มี collar ตัวนี้ติดมาให้ ถ้าใครอยากจะได้นะครับผมก็จำเป็นจะต้องทำการซื้อเพิ่มเติมเป็น option เสริมนั่นเอง ตัว Tele Converter นะครับผมที่ออกมาพร้อมกับตัว Sigma 100-400 1.4x นะครับผมแล้วก็ 2.0x นั่นเองนะแต่ทีนี้เนี่ยนะครับทาง Sigma ได้แจ้งมาว่าตัว Tele Converter เนี่ยจะผลิตเฉพาะที่รองรับกับที่เป็น L mount เท่านั้น เท่ากับว่านะครับผม100 400 ที่ออกมาใหม่เนี่ยที่มีทั้ง E mount แล้วก็ L mount เนี่ยจะมีแค่ L mount เท่านั้นนะครับผมที่รองรับการใช้งาน Tele Converter เท่านั้น Sigma 100 400 f5 ถึง 6.3 เป็นเลนส์ Telephoto อีกรุ่นหนึ่งที่น่าจับตามองเลยในฐานะที่เป็นเลนส์ในกลุ่ม Third Party นะครับผมเพราะว่าด้วยช่วงเลนส์ก็ดีนะครับขนาดแล้วก็น้ำหนักแล้วก็ performance ในด้านต่างๆเนี่ยถือว่าตอบโจทย์กับกล้อง mirrorless ในยุคปัจจุบันได้เป็นอย่างดีเลยนั่นเองนะครับผมสำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะครับผมสามารถที่จะ pre-order กับทางร้าน ZoomCamera ได้เช่นกันนะครับผมหรือว่ามีข้อสงสัยหรือว่าข้อสอบถามต่างๆเนี่ยสามารถที่จะ inbox มาหาพวกเราได้ผ่านทางช่องทาง Facebook ก็ดีหรือในช่องทางของ LINE ก็ได้เช่นกันนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมเดี๋ยวนาเบิร์ตขอตัวลาไปก่อนนะครับผมเจอกันใหม่คลิปถัดไปครับผมไปก่อนนะครับ